เราจะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟที่สามารถรองรับการชงต่อเนื่องรองรับลูกค้าได้หลายๆแก้วหลายๆท่านต่อวันนะ อืมก็คือเข้มข้นแล้วก็สู้นมมากๆเลยค่ะ เครื่องรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า เอส เอ็น สามหนึ่งสองห้า เอ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ETZEL เครื่องชงกาแฟค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟที่สามารถรองรับการชงต่อเนื่องได้แบบเยอะๆต่อวันรองรับลูกค้าได้หลายๆแก้วหลายๆท่านต่อวันนะคะ เป็นเครื่องชงเหมาะสำหรับมืออาชีพมากๆ ตัวนี้นะคะ เครื่องรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า เอส เอ็น สามหนึ่งสองห้า เอ ค่ะ เป็นเครื่องชงที่ทั้งชงแล้วก็สตีมนมพร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู body design ด้านนอกของตัวเครื่องเขาก่อนค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัย ดีไซน์ที่แบบว่าหรูหรามากๆนะคะ วางเข้ากับทุกมุมของร้านของเราได้แน่นอนค่ะ จะมีสีเงินแล้วก็สีดำนะคะ เป็นสแตนเลสแล้วก็พลาสติกเนื้อหนาทนทานแข็งแรงมากๆค่ะ อีกอย่างเลยก็คือขนาดน้ำหนักแล้วก็ขนาดตัวเครื่องเหมาะมากๆ น้ำหนักอยู่ที่ สิบห้า กิโลกรัมค่ะ ก็คือแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักที่สามารถแบบว่าหน่วงให้ยึดติดกับ ตัวพื้นของเราได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะแบบว่าเคลื่อนที่ได้ง่ายนะ ส่วนขนาดของตัวเครื่องจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ จากความลึกนะคะ จากด้านหน้าไปด้านหลังอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ และสุดท้ายก็คือความสูงนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ส่วนการใช้งานของเขาก็คือง่ายมากๆ ทุกคนเห็นไหมคะว่าจะมีหน้าจอนะคะ แอล อี ดี แสดงตัวเลขอุณหภูมิที่หม้อต้ม มีระยะเวลาในการสกัดกาแฟระยะเวลานะคะ ให้ดูเลยว่าเวลาที่เราสกัดกาแฟหนึ่งช็อตสองช็อตอยู่ที่ระยะเวลาเท่าไหร่นะ สามารถตั้งค่าใหม่ได้ด้วยค่ะ มีบวกลบนะคะ ให้เราตั้งค่าระยะเวลา ส่วนปุ่มฟังก์ชันใช้งานง่ายมากๆ มีทั้งชงกาแฟหนึ่งช็อตสองช็อตนะคะ ที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือมีอุณหภูมิในการ steam นมให้เราถึง สอง อุณหภูมิเลย อุณหภูมิที่หนึ่งอยู่ที่ หกสิบ องศาค่ะ แล้วก็อุณหภูมิที่สองอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาค่ะ สามารถตั้งค่าใหม่ได้นะคะ ส่วนปุ่มสุดท้ายจะเป็นการไล่น้ำค่ะ ผ่านท่อตรงนี้ อันนี้จะเป็นท่อ steam นม จะมีระบบแบบว่าเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ในการวัดอุณหภูมิ มีทั้งหมด สี่ รูก็คือสามารถ steam นมออกมาได้เนียนนุ่มมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของขนาดหัวกรุ๊ปของเขานะคะ ขนาดก้านชงจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด มิลก็คือเป็นขนาดมาตรฐานเลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าตัวนี้นะคะ เป็นที่รองให้ด้วย เขาจะเป็นแบบทรงสูงตรงนี้นะคะ สามารถวางได้ทั้งแก้วขนาดเล็กหรือว่าแก้วขนาดสูงเลยนะ ส่วนถาดรองน้ำที่สามารถถอดออกมาได้ ถาดรองน้ำทิ้งของเขาก็คือใหญ่มากๆเลยนะ สามารถรองรับน้ำทิ้งได้เยอะมากๆ หรือว่า ลูกค้านะคะจะต่อเป็นสายท่อน้ำทิ้งก็ได้ เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าเป็น สายท่อแบบนี้แถมไปให้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอยากต่อเป็นสายท่อน้ำทิ้งลงไปนะคะ ก็สามารถทำได้ และที่สำคัญนะคะ เครื่องรุ่นนี้สามารถต่อเข้าเครื่องกรองน้ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นถังน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีสายน้ำตรงนี้ให้เราไปทำการต่อเข้าไปในเครื่องกรองน้ำนะคะ หรือว่าเป็นถังน้ำขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยก็ได้นะคะ สามารถทำได้สะดวกมากๆเลย โดยเขาจะมีนะคะอุปกรณ์ตัวนี้สำหรับต่อเข้าท่อให้ด้วยมีสองขนาดให้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากต่อเข้าเครื่องกรองน้ำก็คือสามารถทำได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่สะดวกเป็นถังน้ำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่เรื่องพวกกำลังไฟของเขานะคะกำลังไฟของเขาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ ก็คือไม่เปลืองไฟเลย แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ สามารถต่อใช้กับไฟบ้านได้ปกติเลย ขนาดหม้อต้มด้านในของเขาใหญ่มากๆ หม้อต้มสำหรับสตีมจะอยู่ที่ ห้า ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าใหญ่มากๆ แล้วก็หม้อต้มสำหรับชงกาแฟที่หัวกลุ่มนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือว่า ศูนย์จุดห้า ลิตรค่ะ อุปกรณ์ที่จะแถมไปในกล่องนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ก้านชงขนาด ห้าสิบแปด มิลขนาดมาตรฐานนะคะ จะเป็นแบบว่าน้ำไหลสองทาง แล้วก็มีฟิลเตอร์นะคะสำหรับชงกาแฟทั้งหนึ่งช็อตและสองช็อตให้เลย เปลี่ยนได้นะคะสำหรับใครที่จะชงเป็นหนึ่งช็อตสองช็อต ตัวนี้จะเป็นแทมสำหรับกดกาแฟ ก็มีไปให้ค่ะ ขนาด ห้าสิบแปด มิล ช้อนนะคะ ช้อนตักและกดกาแฟพลาสติกค่ะ แบบว่าตักหนึ่งด้านแล้วก็กดอีกหนึ่งด้านนะแปรงขัดทำความสะอาดค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดทำความสะอาดนะคะ จะเป็นแบบว่าแปรงขัดทำความสะอาดหัวกุ๊กแล้วก็มีแผ่นยางนะคะ จุกยางรองล้างก้านชงให้ด้วย จะเป็นชุดการทำความสะอาดของเครื่องนะ มีคู่มือนะคะ การใช้งานทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษให้เลย มีบัตรประกันสินค้านะคะ ตัวเครื่องจะรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี หากมีปัญหาก็คือสามารถติดต่อเข้ามาผ่าน contact ที่ได้ไปได้เลย ตัวนี้ก็เป็นคู่มือค่ะ มีทั้งวิธีการใช้งานนะคะ วิธีการชงกาแฟ การแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ก็สามารถเปิดได้เลย ที่บอกไปนะคะ จะเป็นท่อสายน้ำทิ้ง มีอุปกรณ์ให้ครบเลยสำหรับตัวล็อกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นสายน้ำนะคะ ท่อน้ำที่เราบอกไปว่าสามารถต่อเข้ากับเครื่องกรองน้ำได้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ เป็นหัวต่อเข้ากับเครื่องกรองแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ได้ไปในชุดนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเครื่องรุ่นนี้เขาสามารถตั้งระยะเวลาในการสกัดช็อตกาแฟของเราได้ด้วย และยังสามารถตั้งอุณหภูมิการ steam ได้ด้วย ดูที่หน้าจอตรงนี้นะคะ เลข เก้าสิบสาม ตัวนี้นะคะ จะเป็นอุณหภูมิที่หม้อต้มค่ะ ก็คือควบคุมไว้เลยที่ เก้าสิบสาม องศา เป็นอุณหภูมิทั่วไปของหม้อต้มของเครื่องชงกาแฟ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็น low ค่ะ ก็คือตรงนี้เมื่อเรากดนะคะ steam จะเป็นอุณหภูมิขึ้นให้เราได้รับรู้ว่าอุณหภูมิที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งให้ดูกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ หากว่าเราต้องการตั้งนะคะที่ปุ่มไหน หนึ่งช็อตหรือ สองช็อต เรากดที่ปุ่มนั้นนะคะ แช่ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วทุกคนสังเกตที่ด้านบนจะมีตัวเลขกระพริบเป็นระยะเวลาสำหรับ ยี่สิบห้า วิตรงนี้นะคะ จะเป็นเวลาที่ทางโรงงานตั้งมาให้ค่ะ อย่างวันนี้เราต้องการตั้งให้เป็น สามสิบ นะคะ เราสามารถบวกหรือว่าลบตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองตั้งเป็น สามสิบ วินาทีกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือได้ สามสิบ แล้ว เราก็กดซ้ำที่ปุ่มเดิมอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเขาจะได้ สามสิบ วิอย่างที่เราตั้งไหม เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นระยะเวลาที่เราตั้งแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นปุ่ม สองช็อต ทางโรงงานนะคะ ตั้งมาให้เราที่ สี่สิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะลดเป็นนะคะ สามสิบห้า วิค่ะ โอเคค่ะ สามสิบห้า แล้วกดซ้ำที่ปุ่มเดิมได้เลยค่ะ ลองดูกันนะคะว่าจะได้ สามสิบห้า วิไหม เรียบร้อยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการตั้งระยะเวลาในการสกัดช็อต การ steam นมตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นอุณหภูมิที่ตั้งมาอยู่ที่ หกสิบ องศานะคะ หากว่าเราต้องการตั้งใหม่ก็คือบวกลบได้เช่นเดียวกันค่ะ ในการ steam เมื่อเรานะคะ steam นม เมื่ออุณหภูมินะคะ ถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็คือ หกสิบ เขาก็จะตัดให้เองอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือสะดวกมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเป็น หกสิบห้า นะคะ ค่ะ กดซ้ำที่ปุ่มเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่ หกสิบห้า องศา เมื่อเรา steam นมนะคะ เราสามารถนำนมใส่ท่อ steam นะคะ แล้วกดทำงาน เมื่อถึงอุณหภูมิที่ หกสิบห้า เขาก็จะตัดเองอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนปุ่มที่สองนะคะ อุณหภูมิที่สอง โรงงานตั้งมาให้ที่ เจ็ดสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นสัก เจ็ดสิบห้า องศานะคะ ค่ะ ก็เมื่อถึงอุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศา เขาก็จะตัดอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำเมนูนะคะ โดยใช้เครื่อง เอส เอ็น สามหนึ่งสองห้า เอ เครื่องนี้กันค่ะ ว่าเขาจะสกัดกาแฟออกมาได้น่าทาน สายกาแฟได้ยอดเยี่ยมแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำได้เลยค่ะ สำหรับเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ เราก็จะใช้เป็นฟิลเตอร์สำหรับ one cup นะคะ ในการสกัดกาแฟนะคะ หนึ่งช็อต วันนี้เราก็ใช้เป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟ เอส เอ็น ศูนย์สองหก นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของเราเองในการบดกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็น หนึ่งช็อตนะคะ เราก็จะสกัดกาแฟนะคะ หนึ่งช็อต กดที่ปุ่ม หนึ่งช็อตได้เลยค่ะ สายกาแฟที่ได้นะคะ คือเข้มข้นมากๆค่ะ เมื่อถึงระยะเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ ที่เราตั้งไว้คือ สามสิบ วินาที เขาก็จะตัดอัตโนมัติให้เราเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เอสเปรสโซ่ร้อนสำหรับดื่มแล้วค่ะ หรือว่าคนไหนนะคะที่อยากทานเป็นเมนูลาเต้ร้อน ทุกคนก็สามารถนำนมมา steam ผ่านท่อตรงนี้ได้เพื่อจะทำเป็นเมนูลาเต้ร้อนค่ะ ก่อนการ steam นมนะคะ เราก็กดไล่น้ำหนึ่งครั้งก่อนค่ะ นมและ pitcher ที่นำมา steam นะคะ แนะนำให้เป็น pitcher และนมที่เย็นนะคะ เพื่อที่จะ steam ให้ได้นมที่เนียนค่ะ แล้วก็นำ pitcher นะคะ มาใส่ที่ท่อแล้ว หลังจากนั้นเรากดที่ปุ่ม steam ได้เลยค่ะ เมื่อเรา steam นมเสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งเลยแนะนำให้กดไล่น้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วนำผ้านะคะมาเช็ดทำความสะอาดที่ท่อ steam ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเทนมที่ steam ไว้ใส่กับกาแฟของเรานะคะ ก็เทได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูลาเต้ร้อนนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องรุ่นนี้ คือสามารถทำได้ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็นเลย เดี๋ยวเมนูต่อไปเราจะทำเป็นลาเต้เย็นกันค่ะ ส่วนเมนูลาเต้เย็นนะคะ เราจะใช้เป็นกาแฟสองช็อตนะคะ สกัดน้ำสองออนค่ะ ก็อันนี้จะเป็นกาแฟที่สองออนนะคะ สูตรลาเต้เย็นนะคะ เราจะใช้นมผสมที่หนึ่งออนค่ะ ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ ตามด้วยกาแฟที่เราสกัดไว้ค่ะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ เรามาชิมกันนะคะ นี่เราก็ไปใส่น้ำแข็งมาแล้วนะคะ ในแก้ว สิบหก ออนซ์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ว่าจะเข้มข้นไหม อืม ก็คือเข้มข้นแล้วก็สู้นมมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะใครที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟนะคะ ก็ใช้เครื่องรุ่นนี้ได้เลย เพราะว่าสกัดกาแฟออกมาได้เข้มข้น มีกลิ่นหอมครีมาสวยแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องชงกาแฟรุ่น เอส เอ็น สามหนึ่งสองห้า เอ เครื่องรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทั้งฟังก์ชันได้หลากหลาย หนึ่งช็อต สองช็อต หรือว่าจะเป็น steam นม หนึ่ง อุณหภูมิ สอง อุณหภูมิได้เลย ก็คือทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ หรือว่าลาเต้ คาปูชิโน่ มอคค่านะคะ หรือจะเป็นชงแบบว่าชาก็ได้ ใครนะคะสนใจเครื่องชงกาแฟนะคะกำลังมองหาเครื่องชงกาแฟสำหรับเปิดร้าน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะ หรือจะเป็นคอมเมนต์นะคะ อยากให้เรารีวิวเป็นเครื่องรุ่นไหน เครื่องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่ใช้ภายในบ้านหรือเปิดร้าน คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งนะคะ ติดตามช่องของเราไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวเครื่องรุ่นอื่นๆให้ชมอีกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ